กลัวน้องหลงทางเหรอ แอบเหรอ อลาดินเพิ่งเลิกงาน สรุปตะยบนู่นแล้ว
ปั่นจักรยานไปทำงาน
มันเอามอไซค์ไปวันนี้มันออกกำลังกายไปแล้วแม่ ให้ดอ รถหยอกกันบ้านเด็กหน่อยในเมืองนาเด็กหน่อยเด้อ ในนาเด็กหน่อยเด้อ
เตรียมมาเตรียมมา
เตรียมมา
ว่าใหม่ไหมว่าใหม่สิ
Come on คำเตี๋ย
small come here small come here
ไอดอพุช
บุญพูดเมียพูดผัวขึ้นรถแล้วจังพูดพูดหยัง
พุทโธ
เสียจังใส่เจ้าแล้วรถกัดขับไปเถอะแม่คำอ่อนกายเอาน้ำเติมเอามันสีหอดอยู่ดอก
เมื่อกี้ก็ไม่บอกให้เอาไปเยี่ยวใส่
เออ โอ้ยพูดไปเนาะพินมึงก็
เอาก็บอกว่านะ
ถ้าอะไรเยี่ยวใส่ก็พอดีไม่ได้ไปไหนหรอกจอดอยู่นี่แหละ ซ่อมไปอีกปีหนึ่ง คำอ่อนกาย ไปไหนกาย
ฉันเหนื่อยฉันกินกล้วยลูกเดียวฉันจอดรถกินกล้วยลูกเดียว
อาลาดินเหรอ
ก็เมื่อวานนี้หนูบอกให้เอากล้วยไปเอาเสมอไปเธอจะไม่ต้องไปซื้อกุดิดมากิน อันนี้มันไปซื้อกุดิดไม่มีประโยชน์เลย
เอาเขาก็อยากเนาะแต่
ซื้อลูกอมไม่มีประโยชน์ตังค์ไม่มี เลยถามว่าตังค์เหลือเท่าไหร่เหลืออยู่20โอ้ยงั้นมึงไม่ต้องไปซื้อ
เอากล้วยไปห่อน้ำไปจะได้ไม่แผะไม่เสีย นี่พี่น้องเมืองเขากำลังตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วก็เฮ็ดเป็นกองๆไว้ตัดแล้วมันจะเป็นกองของมันเองนะ เดี๋ยวก็จะมีรถมาม้วนใส่อันพลาสติกใสสีพลาสติกสีขาวอีกเทื่อนึงนะคะ อันนี้เขาเก็บไว้เลี้ยงสัตว์ช่วงหนาหิมะ
เขาไม่ได้ตัดเป็นกองเขาตัดเป็นแถวยาว
จ้าตัดเป็นแถวกองไว้นั่นละจ้า
เดี๋ยวพอละนั่น
จ้า โอ้ยเนาะ
เป็นเราบอกกันสักที
จ้าเมาพิษเนี่ย